ป้าทานไปแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น ผมที่ร่วงก็ไม่ร่วงแล้ว หลังจากที่ว่าป้าปวด ก็ดีขึ้น อาการนอนไม่หลับ เดี๋ยวนี้ป้านอนหลับสบายค่ะ ป้าใช้จริงนะคะ ใช้จริงได้ผลจริงแนะนำเลยค่ะ
หลังจากผมทานได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน ตอนนี้นะฮะ โรคเกาต์ของผมได้หายสนิทแล้วครับผม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Miracle Nine Oil ตัวนี้ รีวิวของเขาเยอะจริงๆครับ ใช้จริงๆนะครับ ลองมาใช้ดูนะครับเพื่อนๆ ไม่ผิดหวัง
Miracle Nine Oil นะครับ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากธรรมชาติ เก้า ชนิดนะครับ ผมทานได้สัก สามสี่ สัปดาห์นะครับ อาการทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้ครับร่างกายมัน active มันมันทำงานปกติแล้วนะครับ มันตอบโจทย์ได้จริงๆนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะรับประทานต่อไปให้มันมันดีที่สุดนะครับ
พอดิฉันทานไปได้สองอาทิตย์กว่าๆก็ปรากฏว่าผมก็ร่วงน้อยลง ผิวพรรณก็อย่างที่เห็นในวัยห้าสิบสี่แล้วนะคะ แล้วที่ดีที่สุดคือเป็นออร์แกนิกด้วย ซึ่งไม่มีสารพิษใดๆตกค้างในร่างกายนะคะ ดิฉันก็ขอแนะนำ Miracle Nine Oil ค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็ผิวพรรณดีเหมือนคนวัย ห้าสิบสี่ เหมือนดิฉันแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Miracle Nine Oil ค่ะ